สวัสดีครับ FC มื้อนี้กะสิมาให้เทคนิคเฮ็ดให้น้ำยางออกเยอะ ออกเยอะมาก โดยไม่ต้องพึ่งพาสารเร่งนะครับ เป็นเทคนิคที่ดีมากนะครับ เทคนิคนี้ผมอยากจะบอกกับ FC เลย จะเป็นเทคนิคอะไรมาดูกันครับ FC คลิปนี้จริงจังนะครับ จริงจังมาก เบื้องหน้าตาครับ จริงจังครับคลิปนี้ครับ เอาละครับ FC ผมกับสิบรรยายไปพร้อมเบิ่งรูปภาพไปพร้อมแล้วครับ รูปภาพแท้ๆของจริงไปเลยครับ เทคนิคเฮ็ดให้น้ำยางออกหลายนะครับเนาะก็คือครับ ระยะห่างครับ FC ระยะห่างสำคัญอีหลีครับสิเฮ็ดให้น้ำยางเฮาออกหลาย เพราะว่าหยังครับ ระยะห่างนี่ครับ FC กิ่งก้านสาขาสิหลาย ใบสิหลายครับ ต่อมาครับ ระบบราก รากหากินได้หลายครับ หากินได้พื้นที่ได้ไกล อาณาจักร อาณาเขตการหากินได้กว้างไกลครับ เพราะว่าระยะห่าง ระยะห่างตัวนี้ก็คือระยะห่างที่อยากจะแนะนำก็คือ6คูณ6ไปเลยครับ การปลูกต้นยาง อยากให้ปลูก6คูณ6ครับ FC เบิ่งนะครับต้นนี้ ได้หลายกว่าหมู่เลยครับ ก็จากมาเว้าครับ เทคนิคนี้ก็ได้จากประสบการณ์การกรีด และก็บวกกับประสบการณ์ทางวิชาการมาร่วมกันครับ ประสบการณ์จริงๆ นี่ครับ นี่คือต้นยางริมรั้วเนาะครับเนาะริมรั้วริมแดนครับนี่ครับต้นนี้ โดยเฉพาะแถวนี้เลยครับ ริมรั้วริมแดน มันจะออกหลายเป็นพิเศษครับ FC ผมเลยจะเอาเทคนิคระยะห่างนี่มาบอกกับ FC ผู้ที่จะปลูกใหม่ หรือว่าผู้ที่ปลูกเก่าแล้วอยากจะปลูกใหม่ เพื่อเอาไปคิดต่อยอด ในแนวที่ผมเว้าสู่ฟังในมื้อนี้ครับ นี่เป็นต้นยางริมรั้วนะครับเนาะอาณาเขตการหากินของเขาครับอาณาเขตการหากินของเขา เป็น10 เมตร20 เมตร กิ่งก้านสาขาบ่ร่วงบ่ทิ้งกิ่งนะครับเนาะเป็นพุ่มใหญ่ใบดกใบหลายเฮ็ดให้ต้นยางเฮานี่ใหญ่ครับ ยางสวนของผมนี่อายุ 13 ปีนะครับเนาะ13 ปีกว่า ใหญ่ออกหลายเปลือกหนา เพราะว่า การหากินของเขาได้กว้างไกลนะครับเนาะเปลือกนี่หนากรีดนี่ก็บ่ต้องลึกครับ เบิ่งครับ FC ผมเพิ่งกรีดไปเซตเมื่อกี้นี่ครับก็พอถึงชั่วโมงนะครับเนาะกรีดบางๆนะครับนี่ ผมกรีดบางๆกรีดตื้นๆครับ ถ้ากรีดเลิกบ่ได้ครับ ออกหลายโพดนี่ครับทั้งหลุมในถ้วยหนึ่งแล้ว เต็มถ้วยใหญ่เลยครับ เต็มถ้วยปูรูครับ จนใส่ถ้วยสองเพราะว่ามันออกหลายครับ เทคนิคนี้ความห่างนี่ครับ ผมก็เลยอยากจะให้ FC เอาเทคนิคนี้ไปปรับปรุงในการปลูกครั้งต่อไป อย่าปลูกที่เกินครับ FC การปลูกที่นะครับเนาะ เฮ็ดให้ต้นยางเฮาเบียดเสียด รับแสงรับอากาศบ่เพียงพอต้นยางกะ สิแย่ง กันขึ้นหาอากาศ บ่อยากขยายลำต้นสิสูงสลูดขึ้นไป นะครับ ก็ส่งผลกระทบเฮ็ดให้เปลือกบางต้นน้อยน้ำยางออกบ่หลายครับ FC ถ้าต้นยางเฮา ต้นใหญ่เปลือกหนา ออกหลายแน่นอนครับวิธีการให้เฮ็ดต้นยางใหญ่ก็คือผมเว้า ระยะห่างกับการใส่ปุ๋ยครับสองอย่างนี้ ปลูกในระยะห่างกับการใส่ปุ๋ยพอ ระยะห่างผมอยากแนะนำเป็นแปลงก็คือ6 คูณ 6ครับ ไร่หนึ่งก็จะได้อยู่40ต้น ถ้า10ไร่ก็จะได้อยู่400ต้นครับ ถ้าสวนยาง10ไร่เนาะครับ เขาปลูกได้ประมาณ800ต้นเขาก็จะกลับมาปลูกแค่400เบิ่งเอาครับ ว่า มันจะลดต้นทุนไปขนาดใดลดต้นทุนไปครึ่งหนึ่งครับในการซื้อพันธุ์ มาปลูก2ต้นยาง10ไร่ ปกติจะปลูกได้800ต้นเฮาปลูก400ต้น บัดนี้เฮามาใส่ปุ๋ย เฮาก็สิได้แค่ครึ่งเดียวครับคือแบบว่าเฮาใส่10สอบเฮาก็สิได้ใส่แค่5สอบ เบิ่งหน่อยครับ ต้นทุนมันลดไปส่ำใดครับลด ทั้งพันธุ์แล้วก็การใส่ปุ๋ยแต่ละปีเฮาสิลดลงครึ่งหนึ่ง แต่ผลผลิตบ่ลดได้ครับ เบิ่งเอาติครับ เฮ็ดจังได๋จะว่าผลผลิตบ่ลด เอาก็เบิ่งครับอันต้นน้อยๆอยู่ในกลางๆสวนนี่ครับ บางต้นก็หาก็เต็มบางต้นก็แค่ได้จกออก ปีน เทื่อเดียวครับ แต่ต้นนี้ผม ปีนจกออกแข้ง2เทื่อ แล้วก็ มาได้อีกสิเป็นถ้วยอีกหนึ่งเลยครับ การกรีดซ้ำกัน กรีดหาขึ้นซ้ำกัน แต่ว่ามันได้หลายกว่าครับการปลูกห่าง เทคนิคนี้ครับ พยายามคิดไปนำคำผมบอกกะพยายาม จับใจความไปนำครับ และเอาไปคิดวิเคราะห์เบิ่งว่า จริงบ่ ผมอยากว่าจริงครับจริงจังอีกนะครับคลิปนี้ หลายๆสวนของเอื้อยของอ้าย ของพ่อผม เลาะขอกรอบแดนเลาะรอบสวน ออกหลายเป็นพิเศษ ผมก็เอาตรงนั้นหลายๆสวนมาวิจัย อ้าวทำไมถึงออกเยอะ ต้นยาง รอบขอกต้นใหญ่ด้วยเปลือกหนาด้วย ผมก็มาวิเคราะห์ก็โอ้สังเกตด้วยตาเขาคือโอ้กิ่งก้านนี่เยอะ กิ่งก้านเยอะไม่ทิ้งกิ่งนะครับ ไปขุดเบิ่งฮากครับ ไปขุดเบิ่งฮากไกลๆพู้นครับ6 เมตร 7 เมตรมีฮากยางของเขาครับฮากยางเขาไปฮอด ผมก็เลยโอ้เป็นจังซี่นี่เองที่เฮ็ดให้น้ำยางเขา หนักแน่นออกหลายต้นใหญ่เปลือกหนา อาณาเขตของเขามันไกลอาณาเขตหากินของเขามันไกล FC ผมก็เลยมาอยากเฮ็ดคลิปนี้ออกมาเพื่อแนะนำผู้ที่จะปลูกต่อไป ให้ปลูกห่างๆไว้ครับกกยางห่างๆไว้ ทั้งลดต้นทุนของปุ๋ยทั้งลดต้นทุนของการซื้อพันธุ์ยาง แต่ว่าผลผลิตที่จะรับคืนมาบ่น้อยหน้าแน่นอนครับบ่น้อยหน้าก็ปลูกธรรมดา6คูณ3 7คูณ3แน่นอนครับ แต่ว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเขาได้ลดต้นทุนไปหลายทั้งปุ๋ยทั้งเบี้ยพันธุ์ครับบัดนี้ก็สิพายางเลาะเบิ่งรอบแดนทั้งนี้นะครับเนาะอันนี้ก็ต้นรองลงมาครับก้อนบักใหญ่เลยครับก้อนใหญ่เลยโอ้หยาดติ้งติ้งติ้งหยาดเหิงยศออกหลายเลยครับ นี่มาเบิ่งตุ้มต้นตัวนี้ครับเลาะแดนเลาะรอบนอกนี่โอ้เทคนิคนี่สุดยอดครับก้อนบักใหญ่เลยครับตัวลุ่มผู้นี่ก็ได้อีกแหละครับก้อนบักใหญ่แข้งสองเถื่อสามเถื่ออันนี้ก็ได้เลยครับเครื่องถ้วยแหละยศติงติงเบิ่งขี้ยางครับขี้ยางมึงบางบ่ได้ขีดหนาบ่ได้ขีดเลิกเลยครับผมเคยขีดเลิกจัดเต็มที่เบิ่งแล้วครับเต็มถ้วยครับเต็มถ้วยปลอเลยครับมีดเดียวระยะความสูงกะต้นนี้กะหน้ายางนี่กะอยู่ประมาณเมตร70ได้ครับนี่ทั้งหัวนี่อาจจะเมตร80เพราะว่าสูงเพียงหน้าผากผมพอดีถือเพียงหัวผมพอดีผมสูง180เซนจุดนี้สิสูง180เซนจุดด้านหลังอาจจะสูง100ประมาณ60เซนนะครับเนาะหน้าซึ่งสูงก็ออกหลายได้นะครับเพราะว่าการใส่ปุ๋ยกับความห่างนี่เองครับสุดท้ายครับผมก็อยากแนะนำครับเนาะดูครับอยากแนะนำให้ FC ปลูกแปลงต่อไปเป็นแปลงหาไร่10ไร่ผมอยากให้ปลูก6คูณ6ครับ FC ต้นพันธุ์ลดลงครึ่งหนึ่งครับ6คูณ6เพราะว่าเขาปลูก6คูณ3เนี่ยต้นพันธุ์800ต้นเขาปลูก6คูณ6สิเหลือแค่400ต้นเองครับ FC แค่นี้ครับเอาไปพิจารณาเบิ่งครับคลิปนี้จริงจังครับถ้าไผฟังแล้วว่าผมเว้าถูกกะยกโป้ให้เด้อครับ FC สำนี้แหละครับ